สวยมากเลย ให้ชมนะคะความสวย เห็ดก้นโคก เห็ดก้นโคก ถามว่ามันทานได้ไหม ทานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เห็ดก้นโคกมันกินบ่ได้ มันเป็นเห็ดมีพิษนะคะ ดอกใหญ่มากท่านผู้ชม So so groß นะคะ พุ้น หนึ่งช่องนะคะ สองฝ่ามือเลยนะคะ นะคะ แต่ว่ามันทานไม่ได้เด้อ แต่ว่ามันทานไม่ได้นะคะเพื่อน มันคือเห็ดมีพิษนะคะ แต่ว่าคล้ายๆ คือเห็ดปวกบ้านเฮานะคะ แต่ว่าสวยค่ะ มีพิษค่ะ ทานไม่ได้เด้อ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ อย่างเป็นทางการก็เจอกับนลิน German See Channel นะคะ วันนี้นลินพามาเก็บเห็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเการัดนะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งนะคะ Steinpilze ก็คนเข้าป่าเยอะมากเลยค่ะ รู้สึกว่ารถจะเยอะกว่าป่านะคะ คนมาเก็บเห็ดหลายกว่าเห็ดนะคะ ก็นลินก็เจอเห็ดตุปุติปิบ้างนะคะ ก็เราก็ไปหาเห็ดกันค่ะ มันแมงเจาะเนาะ Maronen ค่ะ Gammelig schon. โอ้ ยัง ยัง noch nicht. ดีๆ อยู่เลย ได้อยู่ ได้อยู่ ก็เจอเห็ดอีกแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง Maronen นะคะ ดอกสวยๆ อ่อๆ นะคะเพื่อนๆ ก็ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะคะเพื่อน บรรยากาศที่ป่าก็จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ป่าของเราป่าเก็บเห็ดค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เห็ดไตเบี้ยก็เกิดหลายนะคะ ก็บรรยากาศ ทุกคน นั่น นลินเจอแล้ว นั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็ดเผิ้งหวาน เดินมามันมาเกิดข้างทางอ่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากเลย ให้ชมนะคะความสวย ก็นลินขอตัดเห็ดก่อนนะคะเพื่อน ก็เห็ดดอกนี้ก็สงสัยทางนี้คนยังไม่เดินมาเก็บนะคะ ขาอวบมากเลยนะ สวยมากๆ โอเค โอ้ นะคะ ทุกคนที่เห็นนะ Pfefferlinge ist giftig นะ This is keine Pfefferlinge. Das ist so ähnlich wie Pfefferlinge, aber es ist keine Pfefferlinge. ก็เป็นเห็ดมีพิษนะคะ เห็ดมันปูแต่ว่ามันมีพิษเด้อ เจอเห็ดเกาลัดแล้วนะคะ ดอกนี้ โอเค ก็ดอกหนึ่งอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้หาต่อค่ะ เดี๋ยวหาต่อนะคะ ทุกคน นลินเจอเห็ด Maronen อีกแล้วนะคะ ก็จะดอกเล็กนิดนึงเด้อ ดอกเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้มันหล่นเต็มเลยอ่ะ คือว่ามันดูยากเลยอ่ะ มันสีเหมือนกันนะคะ สีน้ำตาล แล้วดอกหนึ่งอ่อนๆนะคะ นะคะ เจออีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ อู้ เห็ด แมงเจาะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาได้อ่อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย ป่าตรงนี้ก็เห็ดเกาลัดเยอะมากเลยค่ะเพื่อน ก็จะมีอายุหน่อยนะคะ ทุกคนเห็นเห็ดไหมคะ นลินก็ยังไม่เห็น เกือบไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ คงจะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อน เห็ดผึ้งหวานจริงๆอะ นะคะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดเกาลัด นลินก็ได้สองดอกนะคะ ทุกคนเจอเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งหวานทุกคน โอ้โห ไฮไลท์ Das ist Steinpilze, also boah, ja. Boah. Sieht wirklich klasse aus. เห็ดผึ้งหวานขางาม ไม่มีหนอนเจาะเลย นั่น ว้าว โอเค มาดอกนี้นะคะเพื่อน ดอกนี้นะคะ ดอกใหญ่มาก ไฮไลท์ Also heute, das ist auf den Tag heute, wow. Boah, fest dabei นะ Nein? Oh, okay, Jetzt besser.
Ja, ist besser.
ว้าว นี่ดอกนี่ ว้าว
Das ist besser.
Feste Beine diese.
Nee, nee.
Nee? ขาแข็งนะคะก็ต้องตัดต่อ
Jetzt.
โอเค คนนลินไม่เห็นเห็ดทุกคน บ่เห็นเห็ดอีหลีดอกนี่ มันคือมาเกิดแบบนี้ เกือบมันเหยียบนะคะ Ich bin gleich da drauf getreten เกือบเหยียบแล้ว โอ้ย ไม่เห็นเนาะ ทุกคนไม่ทราบว่าทุกคนเห็นเห็ดไหมคะ แต่นลินเห็นเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะ คงจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันแดดแสงมากเลยทุกคน เห็ดเยอะมากตรงนี้นะคะเพื่อน ว้าว Das ist โอ้ เห็ดหลาย เห็ดหลายคักหลายแน่ อีพ่ออีแม่ โอ้โห Boah. Also, schon wieder Glückstag, also, wow. Also, wow. ก็มันก็จะเกิดใกล้ๆ กันนะคะ Familie, also
Das ist gut.
Sehr gut. ดอกนี้บ้างนะคะท่านผู้ชม
Der ist ein bisschen weich. Gucken. Mag schon. Hier ist weich.
Ist okay. Kann man trocken, trockene
Hier ist weich.
Pilze.
Da immer noch ein bisschen.
Ja.
Aber da steht riesengroß.
ทุกคน โน่นเห็นไหมนู่นน่ะ ดอกนั้น Da.
Nicht.
Da, ich sehe das. โอเค คือ ว้าว โอ้ ปะโถ อีพ่ออีแม่ ปื๊ด ดอกใหญ่อีหลี คือ Nicht so viel abmachen. Schade. ไม่ บัว บัว คนไปดูดอกนั้น เจ้าจะไปดูดอกนี้ ป๊าด มันเกิดเป็นกลุ่ม มันเกิดเป็นกลุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ดอกนี่แบบสุดยอด ซูม เราต้องซูม ไม่ซูมไม่ได้นะ ว้า das ist so ว้าว อู้ ทุกคน โอ้ ว้าว
Weich. Stiel.
Egal, all, aber kann man andere Gericht machen. ว้า ว้า Gib mir mal. ป๊าด ทุกคนดูสิ ดู นี่ตะกร้าของแฟนนลินเด้อ ว้า ทุกคน ดูเห็ดอันนี้ ป๊าด ปื๊ด เห็ดอีหยังเนี่ย ป๊าด สามมือ สี่มือ ห้ามือ Zwei, vier, fünf Hände. ว้าว ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็เจอกับนลิน German See เป็นทางการนะคะ ก็ <laughs> สวัสดีกันอีกรอบเนาะ ก็ไปเก็บเห็ดได้มาสักพักแล้วนะคะ ก็ได้เห็ดดอกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คือ Steinpilze นะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งหวานใหญ่ของเรานะคะ คือมีแต่ดอกอ่อนๆ อ้อๆ นะคะ แล้วตะกร้าสามีของนลินก็มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ ค่ะ พ่อบ้านเป็นผู้เจอนะคะ นลินไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ ส่วนมากเห็ด Steinpilze ดอกใหญ่ๆ พ่อบ้านเขาจะเป็นคนรู้จักเห็ดดีนะคะ นลินก็อาศัยพ่อบ้านนะคะ สามีนะคะ ถ้าเก็บคนเดียวก็ไม่ค่อยจะได้เห็ดเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องพาพ่อบ้านเข้าป่าด้วย ดึงมาด้วย ลากมานำนะคะ ใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นลินหน่อยนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็นลินก็เก็บเห็ดต่อค่ะ เราไปเก็บเห็ดต่อนะคะ ใหญ่มากนะคะ เห็ดดอกนี้ ใหญ่จริงๆ ท่านผู้ชม ยังเจอเห็ด นั่นไง เห็ดผึ้งหวานใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปเก็บกันเด้อ Hast du auch Steinpilze gefunden?
ว้าว
Braunkappe.
สามีก็เจออีกทางหนึ่งนะคะ เป็นเห็ดบัวทุกคน
Eine Braunkappe.
บัว เห็ดผึ้งหวานที่แบบว่า ยาวนะคะ จริงๆเลยอ่ะ ว้าว Wunderschön also อันนี้เจอเห็ดเฒ่า สามีเจอเห็ดเฒ่า <laughs> That is auch alt. Alt. ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มา support แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้นลิน German See นะคะนลินก็ขอบพระคุณมากๆ ผลงานของนลินก็วันนี้ค่ะ วันนี้พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะไม่ได้เยอะนะคะ ก็ได้พอกินนะคะได้พอแกงนะคะนลินก็จะลาพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้นลินไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก่อนที่จะลาท่านผู้ชมไปนะคะนลินก็ขอเก็บเห็ดนี้เป็นดอกสุดท้ายนะคะ สวยมากค่ะ คือเห็ดเการัดนะคะ Maronen นะคะ Sehr jung นะคะ Die Beine sehr fest. Also ein bisschen weich, aber es ist egal. Okay, auf Wiedersehen. Tschüss นะคะ โอ้ย ทุกคนปะโทปะโทปะโทเก็บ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 สิคะ เก็บสิคะโอ้ยดอกนี้ที่เก็บมาสวยกว่าเพื่อนทุกคนโอ้ <laughs> โอ้ยตัดขาตัดขา ยังสาวๆ ยังอ่อๆอยู่เลยค่ะ หนุ่มๆ อยู่เลยเห็ดหนุ่มค่ะ กินแล้วมันก็สิกรอบๆหวานๆนะคะ เอาไปผัดนะคะ เอาไปผัดใส่กับสปาเกตตีว้ายนะคะ <laughs>